วิธีดูเบอร์มือถือตัวเองแบบง่ายๆ ดูได้ทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น Dtac TruemoveH AIS TOT my by Cat และ Penguin อันดับแรกเข้าที่แอปโทรศัพท์ ค่าย Dtac ให้กดดอกจัน 102 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก นอกจากบอกเบอร์โทรเราแล้ว ยังบอกเลขท้าย4หลักของบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ด้วยครับ ค่าย TrueMove H กดดอกจัน 933 สี่เหลี่ยม เสร็จแล้วโทรออก ค่าย AIS ให้กดดอกจัน 545 สี่เหลี่ยม หลังจากนั้นให้กดโทรออก นอกจากบอกเบอร์โทรเราแล้วยังบอกด้วยว่าเรานั้นเป็นลูกค้าระดับไหนของ AIS ด้วยครับ ค่าย TOT กดดอกจัน 153 สี่เหลี่ยม หลังจากนั้นกดโทรออก จากนั้นกด 2 หรือ 3 แล้วกดส่งอีกครั้งจะมี SMS แจ้งเตือนเข้ามาบอกเบอร์ให้ ค่าย My by Cat กดดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก ค่าย Penguin กดดอกจัน 504 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ